การเมืองไม่ใช่เพชรแท้จะอยู่ยาก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สารสวนจะคิดวันนี้ นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ ว่าในเรื่องการเมือง ไม่ใช่เพชรแท้จะอยู่ยาก นี่เป็นสาร เชิญพี่น้องมาคิด มานึก มาตริมาตรอง มาพินิจ และมา พิจารณา <laughs> ทำไมจึงยกเรื่องว่าการเมือง ไม่ใช่เพชรแท้จะอยู่ยาก ท่านก็ลองติดตามข่าวการเมืองดูสิ ขณะนี้ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แม้จะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ยังไม่ทันจะปฏิบัติหน้าที่ มีปัญหาอะไรวุ่นๆมากมายทีเดียว ปัญหาที่พูดถึงนั้น มองในแง่ ในแง่บวก ก็ถือว่าดี คือมันมองได้ทั้ง บวกแล้วก็ลบ นั่นคือปัญหาอะไร ปัญหาการ คัดเลือก ผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรี มันคัดเลือก ไม่ง่าย เหมือนที่มันผ่านมา อะไร เป็นเหตุให้มัน ไม่ง่าย เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญ ท่านได้พินิจ ได้ตัดสิน ว่าด้วยเรื่องของนักการเมือง ผิดจริยธรรม ก็ได้ ตัดสินได้มีคำพิพากษาออกมา ว่า ผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรี จะต้องไม่มีพฤติกรรม ผิด ในเรื่องของ จริยธรรม <laughs> หลายคนก็ ยกเรื่องนี้ มาพินิจพิเคราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักการเมือง บอกว่าการที่ศาลตัดสิน แล้วก็เอาเรื่องจริยธรรมมาเป็น ประเด็นในการพิพากษาลงโทษนักการเมืองนั้นน่ะ เขามองว่า เรื่องจริยธรรมนั้น มันกว้างเกินไป มันไม่มีขอบเขตมันไม่มี ระยะเวลา ว่า ผิดจริยธรรม อย่างไร มากน้อยแค่ไหน แล้วผิดมาตั้งแต่เมื่อใด การไปย้อนเอาผิดด้านจริยธรรมของนักการเมืองย้อนหลังไปโดยไม่มีขอบเขต บรรดานักการเมืองต่างก็ ไม่พอใจ <laughs> ถ้าถามกับผม กับผมมองว่า มันเป็นเรื่องดี ดียังไง ดีตรงที่คนจะมาเป็นรัฐมนตรี จะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง แล้ว พฤติกรรมการกระทำนั้น จะต้องไม่ ผิดศีลผิดธรรม ต้องเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน จึงจะมาเป็นรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี ท่านจะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดีตรงที่ว่าท่านผู้ใด เล่นการเมืองแล้วหวังจะมาเป็นรัฐมนตรีนะหวังจะมาเป็น ผู้บริหารประเทศนะท่านจะต้องตระหนัก ตลอดเวลาเวลาท่านไปหาเสียง ท่านจะไปพูดพร่อยๆไม่ได้ <laughs> ท่านจะไปพูด เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น กล่าวร้ายผู้อื่น พาดพิงผู้อื่นในทางเสียหาย นั่นแหละ เป็นนิมิตร้ายสำหรับท่านแล้ว <laughs> ท่านจะกลายเป็นผู้ที่มีวาจา ทุจริต <laughs> คือมีวาจาชั่ว มันก็จะ เป็นการ ผิดจริยธรรมขึ้นมาทันที <laughs> นี่ มันจะเป็น กติกาที่บังคับนักการเมือง ให้พูดจาแต่สิ่งที่เป็นวาจีสุจริต <laughs> วาจีสุจริตไม่ใช่วาจีทุจริต นี่ นี่เพียงแต่เรื่องของ วจีกรรมนะ เป็นแต่เรื่องของวจีกรรม คนที่จะประพฤติผิดจริยธรรมเนี่ย ที่ง่ายที่สุด คือผิดทางด้านวาจา ผิดทางด้านวาจา เพราะฉะนั้นท่านจะต้องหุบปากไว้ให้มากๆเวลาท่านไปหาเสียงเวลาท่านขึ้นเวที กล่าวปราศัยต่อหน้า มวลชนน่ะ ท่านจะต้องพินิจให้ดีก่อนที่จะ พูด ออกมา <laughs> ทีนี้ เมื่อท่าน ไปไหนมาไหนพฤติกรรมที่กระทำ จะต้องเป็นไปในลักษณะของ สุภาพชน ท่านจะต้อง คิดดีแล้วก็ทำดี ทุกๆลมหายใจเข้าออก <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เมื่อเป็นอย่างนี้ บรรดาคนที่ มีกายวาจาใจไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มันก็ ร้อนเป็นไฟที่นี่ <laughs> บอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญทำแบบนั้น มันเป็นการเอาจริยธรรมที่กว้างเกินไป นักการเมืองบางคนไม่พอใจถึงขนาดพากันมาวิพากษ์วิจารณ์ศาล มากมายทีเดียว บางคนถึงคิดที่จะหาวิธีการ ยุบศาลด้วยซ้ำไป บอกว่า การเมือง มันต้อง แก้ปัญหาด้วย การเมือง นักการเมือง ต้องแก้ปัญหาด้วย ระบบของ สภาของรัฐสภา ไม่ควรที่จะให้ องค์กร ไม่ควรให้องค์กรอิสระ มาเป็นตัวตัดสิน ผู้ที่เป็นนักการเมือง องค์กรอิสระ มีอำนาจขอบเขตมากเกินไป ไม่ควรจะมามีอำนาจ เหนือ อำนาจทางด้าน นิติบัญญัติ พวกนี้ก็เลยคิด จะหาวิธีการ เปลี่ยนแปลง อำนาจของศาล บางท่านถึงกับขนาด จะยุบ ศาล รัฐธรรมนูญ <laughs> นี่ เห็นไหม คนที่พูดเหล่านี้คนที่คิดอย่างนี้ แสดงว่า เขาน่ะเป็นประเภท วัวสันหลังหวะ วัวสันหลังหวะ ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ผุดพอง เกรงว่า ไม่วันนี้ก็วันหน้า ตัวเองอาจจะมีปัญหาผิดจริยธรรม <laughs> ก็เลย หาวิธีการ ลดอำนาจของศาลซะเลย หรือไม่ก็หาวิธีการ ยุบศาลซะเลย นี่คนที่ เดือดมากที่สุดคือบรรดานักการเมือง อยากจะบอกว่าถ้าตนเองเป็นคนที่สำรวมกายวาจาใจเป็นคนอยู่ในศีลยินในธรรม มีการพูดใช้วาจามัทุรส อ่อนน้อมถ่อมตนวาจาสุภาพอ่อนโยน ถ้าเป็นคนพฤติกรรมอย่างนี้เขาจะไม่เดือดร้อน เขาจะไม่เดือดร้อน เขาจะภูมิใจที่ศาล มีมาตรการในการควบคุมนักการเมือง เพราะฉะนั้น ใครมา วิพากษ์วิจารณ์ศาลทางเสียหาย ล้วนแต่เป็นคนที่จิตใจ ไม่บริสุทธิ์ ท่านลองคิดดูสิว่า จริงไหม กฎหมายทั้งหลายน่ะคนที่กลัวมากที่สุดคือพวกที่ จิตไม่บริสุทธิ์ กลัว ศาลพิพากษาโทษ ถ้าจิตบริสุทธิ์ วาจาใจบริสุทธิ์กฎหมายอะไรจะมาทำโทษท่านได้ <laughs> แล้วอยากจะบอกว่าการประเมินการตัดสิน การพินิจพิจารณาคุณภาพของคนน่ะ ถ้ายังเป็นปุถุชนน่ะ มันจะเข้าข้างตัวเอง นักการเมืองผิดจริยธรรม แล้วเอานิติบัญญัติ เอาสภานั่นแหละ เป็นตัวตัดสินเองว่าถูกหรือผิด ถ้าหากว่าพวกมาก และผลจะออกมาอย่างไง ถ้ารัฐมนตรีพฤติกรรมผิดจริยธรรม แล้วเอาเสียงสภาเป็นตัววินิจฉัยว่าผิดจริงหรือไม่ ถ้าคนที่ทำผิดมีพรรคพวกค่อนสภา มันก็จะยกมือให้กันว่าไม่ผิด <laughs> นี่พวกมากลากไป เพราะฉะนั้นปุถุชนคนกันเอง มาตัดสินกันเอง มันก็เข้าข้างกันเองสิ ด้วยเหตุนี้จึงต้องใช้องค์กรอิสระ ต้องใช้องค์กรนอกสภามาเป็นผู้พินิจ มันชอบแล้ว มันชอบแล้ว ท่านสังเกตดูง่ายๆ เมื่อมีองค์กรใดองค์กรหนึ่ง มีคนกระทำผิดวินัย แล้วกรรมการผู้ที่มาตัดสินว่านายกคนเนี้ยผิดศีลผิดธรรมจริงหรือไม่ บังเอิญว่าในคณะกรรมการตัดสินนั้นนายกกลายเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนั้นด้วย หรือคณะกรรมการคนใดคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับคนที่ทำผิด คณะกรรมการน่ะมีคนใดคนหนึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียกับคนที่กระทำผิด เวลาพินิจตัดสิน ทำไมคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จึงต้องออกจากที่ประชุม ทำไมจึงให้ออก เหตุที่ให้ออกก็เนื่องจากเกรงว่าคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียนั้น จะเป็นคนไม่ซื่อตรง จะเข้าข้างพรรคพวกตนเอง เขาจึงให้คนเหล่านั้นงดออกเสียง หรือไม่เข้าร่วมประชุม ทำไมองค์กรครู เวลาประเมินคุณภาพของงาน ทำไมจึงไม่เอากรรมการในหน่วยงานเดียวกันมาประเมิน ทำไมเวลาประเมินประเมินคุณภาพของงานน่ะ ทำไมจึงมีองค์กรภายนอกมาเป็นผู้ประเมิน องค์กรภายนอกที่ว่านั้นก็คือพวกที่เขาเรียกกันว่าคณะกรรมการจากสมส ทำไมจึงมีสมส ซึ่งเป็นองค์กรภายนอกมาประเมินคุณภาพโรงเรียน ก็เนื่องจากว่า องค์กรภายนอกนั้นเขาจะตรงไปตรงมา เขาจะไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แต่ถ้าองค์กรเดียวกันมาประเมินกันเอง มันอาจลำเอียงเข้าข้างกันเองได้ เพราะฉะนั้น นักการเมืองเวลาผิดจริยธรรม เอาองค์กรอิสระ เอาศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นผู้พินิจถูกแล้ว ถูกแล้ว <laughs> นักการเมืองฟังไว้ดีๆ เอาศาลมาพินิจพิจารณา คนละเมิดจริยธรรมน่ะ ถูกแล้ว เพราะถ้าเอาท่านเองมา ตัดสินกันเอง พวกมากมันก็จะลากกันไป ถูไถกันไป ฟังให้ดีนะ ท่านไปตรองดูให้ดีบรรดาคนที่ จะเป็นนักการเมืองหรือกำลังเป็นนักการเมืองพินิจดูว่าใช่หรือไม่ ถ้าท่านจะ ตัดสินกันเอง ต้องรอให้ท่าน เป็น อริยชนซะก่อน ถ้าท่านจะพินิจ ตัดสินตนเองว่า ผิดหรือถูก รอให้ท่านเป็น อริยชนซะก่อน ตราบใดท่านเป็นปุถุชน ท่านก็มักจะเข้าข้างตัวเองนั่นแหละ นี่คือข้อคิดสะกิดใจ ฝาก ปัญหาที่ว่าคนที่จะเป็นนักการเมือง คนที่จะเป็นรัฐมนตรี ถ้าไม่ใช่เพชรแท้จะเป็นได้ยาก ต้องเป็นเพชรแท้ เป็นคนดีมีศีลมีธรรมมีกายวาจาใจบริสุทธิ์ เป็นเพชรแท้อย่างนั้น ท่านจึงจะเป็นนักการเมืองได้ เพราะ ถ้าท่านมีจุดด่าง ท่านก็จะถูกนักร้องมาร้องเรียนกล่าวโทษไม่จบไม่สิ้น นี่เป็นสารชวนคิดวันนี้ ฝากท่านที่เคารพไปตรองดู ย้ำอีกทีว่าการที่ศาล รัฐธรรมนูญ มาตัดสินนัก การเมือง ที่ละเมิดจริยธรรมน่ะ เป็นสิ่งที่ชอบแล้ว เพราะ คนจะเป็นนักการเมือง จะต้องเป็นเพชรเม็ดงามเท่านั้น จึงจะเป็นผู้บริหาร แผ่นดินได้ นี่คือสารชวนชวนคิด สะกิดใจวันนี้ ขอบคุณครับ